มีความรู้สึกว่าเราถูกดันขึ้นไปบนรถอย่างแรงๆ
อ่า
อ่า แล้วก็ดันไปอยู่ตรงกลางสักพักก็จะมีคนสองข้างมานั่งประกบข้างๆ ก็เลยถามเขาว่าเฮ้ยนี่ใช่คุณหรือเปล่านี่ใช่คุณหรือเปล่าเขาบอกเออใช่ใช่ใช่
ก็คือเพื่อนเราเนี่ยแหละ
อ่าเพื่อนเราแหละถูกประกบข้างแล้วก็มารู้ว่าเขาก็จะมีคนอีกข้างนอกข้างหลังอะนั่งไปตั้งห้าคนยังงงๆมีมาเบียดข้างนอกอยู่
อ่า อ่า
รถนี่คือรถที่เราขับมานั่นแหละ
อ่าอ่า
อ่าอ่าแล้วเขาก็มามาเปลี่ยนขับตอนนั้นก็คิดว่าขอให้เป็นฝันน่ะตอนนั้นก็คิดขอให้เป็นฝันแล้วก็ขอให้มันเป็นปล้นกันแล้วกันอย่าไปลักพาตัว
อ่า
อ่าเพราะถ้าปล้นเนี่ยเอาของไปหมดเอาไปเลยไปเลยเลยขอปล่อยเราไป
อ่า
อ่าขอให้เรามีรถขับกลับไปเหอะก็คิดอยู่แค่นั้นทีแรกก็เป็นรู้สึกว่าอยู่บนถนนสักพักเริ่มโยกเยกโยกเยกโยกเยกอ่าเริ่มออฟโรดแล้วมันก็พูดอะไรเราก็ไม่รู้เรื่องเนาะมันก็เป็นภาษาพื้นเมืองเขา
อ่า มันเข้าป่าขับไปนานไหมพี่
อูนานครับยี่สิบสามสิบนาที
อ่า
ฟิลตอนนั้นนะมันด้วยความตกใจหัวใจเต้นตุบๆๆๆเปิดตามาอีกทีมันก็ถูกมัดนานมันก็ตาพร่าๆแล้วก็มองดูรอบๆมันเหมือนกับบรรยากาศมันอยู่ในป่ามีหินๆแล้วก็มีพวกเขาอยู่เต็มเลยแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ขี่ไปขี่มาวนอยู่แถวนั้นเขาก็ถามว่ามือถืออยู่ไหนนี่ตอนนั้นน่ะเราเรารู้ว่าเราโดนแล้วเนี่ยเราก็ทำอย่างรวดเร็วก็เอาเงินเอาเงินส่วนหนึ่งเอาเงินส่วนหนึ่งก้อนหนึ่งกับพาสปอร์ตแล้วก็โทรศัพท์มือถือรวมรวมรวมยัดเข้าไปใต้เบาะข้างหน้าเราก็ไม่ยอมบอก
อ่า อ่า ซ่อน ซ่อน
ซ่อนซ่อนเผื่อว่าอะถ้าคุณปล้นไปเรายังเหลืออย่างเงี้ยพาสปอร์ตอะไรเรายังอยู่แล้วก็มีเงินอยู่บ้างมีโทรศัพท์ไว้ติดต่อเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะถามถามว่าอยู่ไหนเอามือถือทุกอันมาตอนนั้นเขายึดหมดเลยจะบอกพี่ไม่มีมือถือนะนู่นเนี่ยไกด์บอกไม่ได้ไม่ได้ต้องทำตามที่เขาบอกอะไรเงี้ยเพราะเขาเอาจริงอะไรเงี้ยก็สรุปก็โดนยึดมือถือไปทุกคน
อ่า
iPhone เขาก็เอาไปแล้วก็นาฬิกา Garmin ก็ถอดไป
อ่า
เพราะมันมันระบุ location ได้ใช่ใช่ยึดของเสร็จมันก็น่าจะแยกไปไหนแล้วก็ไม่รู้แหละก็เหลือแต่เรากับรถก็ขับโยกเยกกันไปต่อทีนี้ก็มันก็ไม่รู้แล้วแหละว่าว่ามันอยู่ไหนเพราะเราก็รู้แค่อยู่ในป่าเขาก็พยายามถามว่าคุณเป็นใครนู่นนี่โอ้คุยกันยาก
มันมี location ได้อ่า อ่า หมายถึงว่าขับไปแล้วไปถึงค่ายของมันเหรอ
อ่ามันไม่ใช่ค่ายครับมันเป็น
มัน มันพาพี่ไปไว้ไหนอ่ะ
มันมีมันจะมีก้อนหินก้อนใหญ่ๆเป็นป่าเป็นเนินเตี้ยๆแล้วก็จะมีต้นไม้ทึบๆอ่า
หมายถึงตอนนี้ออกมาจากรถแล้วนะหมายถึงว่า
อ่ามารถแล้วนั่งอยู่ใต้ต้นไม้
พวกเองอยู่ตรงนี้
ใช่
สามคน
อ่าก็จะมีคนคุมอยู่ สองสาม คนไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ก็จะมีเสื่ออันหนึ่งแล้วนั่งอยู่นั่งรอไม่รู้รออะไรเราก็ไม่เข้าใจเขาก็ก็จะพูดประมาณว่าเออเออปล่อยเราไปเถอะนี่เราจะขอเขาก็จะไปถามว่าคุณเป็นใครอะไรยังไงเป็นทหารเป็นหน่วยงานราชการของรัฐอะไรนู่นนี่หรือเปล่าเขาจะถามทำนองนี้เกี่ยวอะไรกับฝรั่งเศสไหมอ่า
อ่า เหมือนเขามาสัมภาษณ์เรา อ่า
เขาก็จะแบบพยายามปลอบใจเราว่าเฮ้ยไม่ต้องกลัวเดี๋ยวรอหัวหน้ามาหัวหน้ามาถ้ารู้ว่าคุณไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่ทหารเขาก็จะปล่อยคุณไปเราก็บอกว่าเอ้ยเราเราไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยวเราเป็นนักท่องเที่ยว
อ่า อ่า
เดี๋ยวเราต้อง move คุณละเราต้องพาไปเจอหัวหน้าพูดแบบนี้
อ่า
หลอกเราว่าพาไปเจอหัวหน้าเจอหัวหน้าเสร็จเดี๋ยวหัวหน้าต้องซักถามถ้าหัวหน้าดูว่ามีอะไรแล้วเขาจะปล่อยตัวมันหลอกเรา
อ่า
หลอกเรา